สวัสดีครับ วันนี้มาเพิ่ม รีโมทของ KIA Picanto ปี 2012 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ IMMO นะครับ แล้วเลือกรุ่นนะครับ เป็น KIA นะครับ KIA Picanto นะครับ For Model นะครับ ให้เลือก General Market นะครับ แล้วก็เลือกรุ่น Picanto เลยนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ รถคันนี้จะเป็น 2012 ที่บอกต้นคลิปนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นรีโมท key นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ลงรีโมทนะครับ ก็สตาร์ทรถไม่ได้ครับ กด IMMO เขียนโปรแกรมครับ รีโมท key ครับ Connect OB นะครับ ก็คือต่อ OB นะครับ กดโอเคครับ อันนี้นะครับเขาจะบอกว่าให้เรากดล็อกหรือ unlock หนึ่งครั้งนะครับ ก็คือเราจะกดดอกหลักก่อนนะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มีหนึ่งดอกแล้วนะครับ เขาจะถามว่าเราจะโปรแกรมต่อไหมครับ กดใช่ครับ แล้วกดดอกใหม่ครับ ตอนนี้มีสองดอกแล้วครับ กดไม่ครับ เราไม่โปรแกรมต่อแล้วครับ โปรแกรม complete นะครับ กดโอเคครับ แล้วเราดึงกุญแจออกมาครับ ทดลองใช้สองดอกครับ ใครสนใจที่จะทำกุญแจเพิ่มนะครับ อย่าลืมทักมาสอบถามไลน์ผลเลิศหรือโทรเบอร์ 028681990 ขอบคุณครับ